สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโป๊ะแตกลัมโบร์กีนีผู้กำกับโจ้คือของกลาง หลังจับรถ 360 คันได้ส่วนแบ่งกว่า 300 ล้าน จากกรณีข่าวดังร้อนไปทั่วโลกออนไลน์สำหรับกรณีของผู้กำกับโจ้ที่มีคลิปหลุดว่อนโลกโซเชียลในลักษณะที่คล้ายกลุ่มตำรวจหลายนายช่วยกันทำร้ายผู้ต้องหาคดียาเสพติดโดยใช้ถุงคลุมหัวหลายชั้นจนทำให้ผู้ต้องหาขาดอากาศหายใจกระทั่งเสียชีวิตในที่สุดหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเปิดเผยการครอบครองรถยนต์ของผู้กำกับโจ้เพราะมีครอบครองรถทั้งหมด 29 คัน ซึ่งแสดงถึงความร่ำรวยที่ผิดปกติและมีเงินหลายร้อยล้านทั้งที่มีเงินเดือนประมาณ 40,000 กว่าบาทเท่านั้นส่วนใหญ่รถหรูดังกล่าวมาจากค่ายดังทั้งนั้นซึ่งหากผลการตรวจสอบรถหรูนำเข้าอย่างผิดกฎหมายก็พร้อมขยายผลต่อไปว่ามีเจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่และจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดล่าสุดจากการตรวจสอบพบว่ามีรายชื่อของผู้กำกับโจ้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในฐานะพนักงานสอบสวนที่ทำหน้าที่จับกุมรถยนต์ตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2560 ในฐานะเจ้าของสำนวนจับกุมนำส่งรถ 368 คันขายทอดตลาดไปแล้ว 363 คันยังขายไม่ออกอีก 5 คันโดยมีทั้งรถหลายชนิดทั้งรถทั่วไปรวมไปถึงซุปเปอร์คาร์สำหรับตามกฎหมายศุลกากรก่อนปี 2560 มีสินบนให้เจ้าหน้าที่ 30% และเงินรางวัล 25% ต่อมาหลังปี 2560 จะมีสินบนเงิน 20% และรางวัล 20% จำกัดเงิน 1 คดีจะได้ไม่เกิน 5 ล้านบาทจากราคาที่นำรถจำนวน 363 คันที่ผู้กำกับโจ้เป็นเจ้าของคดีศุลกากรประมูลขายได้ประมาณ 1,000 ล้านบาทจากอัตราดังกล่าวเมื่อคำนวณเบื้องต้นเท่ากับว่าผู้กำกับโจ้เจ้าของคดีจะได้ค่าสินบนจากการขายอย่างน้อย 300 ล้านบาทบวกกับเงินรางวัล 25% ในบางกรณีทำให้ได้เงินเพิ่มมากขึ้นไปอีกทั้งนี้กรณีรถยนต์ลัมโบร์กินีของผู้กำกับโจ้ซึ่งอยู่ในคดีรถหรูหลบเลี่ยงภาษีสำแดงใบอินวอยในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงเบื้องต้นพบว่าผู้กำกับโจ้ซื้อมาจากตัวแทนในประเทศไทยแต่ในขั้นตอนนำเข้าบริษัทสำแดงใบอินวอยเท็จประกอบการนำเข้ารถยนต์ลัมโบร์กินีจำนวนมากโดยรถที่ผู้กำกับโจ้เป็นผู้ครอบครองนั้นพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนโดยมีความเห็นสมควรสั่งฟ้องเสนอไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดแล้วแต่ในทางปฏิบัติจะให้ผู้ครอบครองเก็บรักษารถยนต์ไว้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ